มืดประกันกินทันมืดทองรถวัดวัน
ทอมมาเลยรุด
ดึงแล้วครับดึงแล้ว
รถกระดูกสำคัญโน้รุด
แล้วครับอันนี้รอบที่สามครับรอบที่สามครับ
ใส่ตุ้ยอ่ะเนี่ย
เจ็บจุดใบหมื่น
เออทัดรอดละ
เอาครับมาแล้วครับขามาแล้วครับหัวมาแล้วครับพี่น้อง
เอาหัวเอา
หัวมาแล้วครับพี่น้องครับ
เจ้าของมาดูตัวเมียตัวผู้ตัวเมีย
นี่ครับ ธรรมชาติครับโคตรแบบธรรมชาติมาแล้วครับอืสมาแล้วครับครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้วเอาเร็วเร็วเอาเร็ว
เด้ง
อึบ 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 เตียงตัวหมดกันละเฮ้ย เตียงคน
แล้ว
នោះទេតែពី ទៀត
<laughs>
อืส
វា
เอาจับกล่องวะ
อีก่อนอันนี้นี่นี่
จับกล่องไว้มั้ย
นอกเวีย อันนี้นี่
จับกล่องบ้าน
ទៀតតែនោះចេះនោះវា
พูดไปพูดไปพูดพูด
វាមកវាតែងរួច
ปีจึงเลยเออเอาเออมาแล้วครับมาแล้วครับ
ចេញចេញវា មក
มาแล้วมาแล้ว
ចេញចេញ
เตียงพี่เรื่องเออ มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตัว ตัวยาวเลยอ่ะ โอ้ยปนโอ้ยปนบ้านนี่ไปโปรเวียขึ้น
เพชรเบียร์
เพศเมียครับเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
เพชรเมีย <laughs>
สวยงามครับโอ้โห้
โอ ย
เข้มเข้มครับ
ตัวยาวเลยอ่ะ โอ้ยเนี่ย
นี่ นี่จะว่า เพชรเมีย ว้าแดงเข้มเลย ผมว่าแล้ว
ยาวเฟือยเลยครับพี่น้องครับได้เพศเมียครับแดงเข้มเลยครับผม ตาจุดจะมองจันไตตัวเอิญ กลองเกียเนาะ สวยงามครับผลผลิตทายาทเจ้าหมูทองครับเป็นเพศเมียครับ
เอาเลย
มันพูดตรงนี้จออะไรจังหวัดนู้น
อ๋อทุกคน ตัวเมียเดี๋ยวผมจอง
รู้สมมติแม่เวียเลยเด้
บาท
มันข้ามเลยอ่ะ
เม็ดมะขามเลยครับนี่เข้มเข้ม
ผลงานเจ้าหมูทองเพชรเมียอีกแล้ว เจ้าของอยากได้เพชรผู้ โอ้หาผ้ามาเช็ดดีๆแม่
ที่ส่วนนี้บ้าน
<laughs>
เนี่ย บอกได้สนังเจีย เมียน
เช็ดแบบธรรมชาติครับดูครับ
โอ้สมมติยี่ตู้เรลเรลปัน นี่ไหน เมืองมาเต้ เมืองบุรีนี่
ตอนนี้นอนเก็บแรงอยู่นะครับเดี๋ยวให้แม่ทำความสะอาดให้เดี๋ยวมีแรงเดี๋ยวลุกเดิน
เพชรเมียไหม ดูดิ น่าจะเมียแหละ
เก็บเมีย
อืม มี